นะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขหัวหมึกที่ตันนะครับของ Epson L3150 ครับ ดูคลิปนี้จบนะครับคุณสามารถทำได้แน่นอนนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาหัวหมึกตัน L3150 ครับ นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคอมพิวเตอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ครับทีนี้มาคุยกันเรื่องของตัวหัวหมึกมันตันนะครับก็คือกรณีนี้เกิดขึ้นจากที่เราเคลียร์ซับหมึกบ่อยๆนะครับหรือทำการ clean นะครับแล้วเกิดปัญหาก็คือซับหมึกของเราเนี่ยตัวดูดหมึกนะครับมันแห้ง นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของฝุ่นนะครับเราต้องทำการแกะนะครับมาล้างหัวหมึกนะครับวิธีการแกะมันก็ไม่ยากนะครับก็คือตัว Epson L3150 เนี่ยมันจะมีหมุดนะครับอยู่2ตัวหรือสกรูนะครับให้แกะด้านหน้านะครับ2จุดเลยนะครับก็คือเราหมุนออกมานะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการยกฝาออกไปเลยครับซึ่งในฝาเนี่ยมันจะมีฝาที่เป็นสแกนเนอร์นะครับก็คือจะมีสายแพรอยู่3จุดนะครับค่อยๆถอดออกนะครับ ถอดแบบใจเย็นนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาเรื่องของสายแพรเดี๋ยวมันจะยุ่งยากกว่านี้ นะครับทีนี้ ในการแกะนะครับถ้าเราแกะออกมาแล้วก็ทำการเป่าฝุ่นนะครับทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับบางครั้งอาจจะมีเศษ ในเรื่องของพวกฝุ่นนะครับหรือลูกแม็กที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับเราอาจจะลืมแกะในเรื่องของกระดาษที่มีลูกแม็กนะครับอาจจะไปค้างนะครับทีนี้ในเรื่องของการเคลียร์ ซับหมึกนะครับที่เป็นหัวล้างนะครับผมแนะนำนะครับให้ใช้น้ำเปล่า นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นน้ำเปล่าเนี่ยก็ให้เป็นน้ำที่มีการกรองฝุ่นนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีเศษฝุ่นนะครับแต่ถ้าของใครมี นะครับ ในเรื่องของที่เป็นน้ำยาล้างก็ใช้น้ำยาล้างนะครับแต่ของผมมันไม่มีผมก็เลยไปซื้อน้ำจากเซเว่น นะครับมาล้างก็คือน้ำขวดละ10 กว่าบาทนะครับเพราะว่ามีการกรองที่สะอาดอยู่นะครับเวลาแกะนะครับก็ค่อยๆเช็คตามตำแหน่งนะครับ เราก็ที่ผมแกะตอนนี้ก็คือในเรื่องของตัวสายนะครับที่เป็นหัวสายส่งน้ำหมึกนะครับ พอเราแกะเสร็จนะครับเราจำตำแหน่งให้ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราจะประกอบคืนนะครับมันจะเป็นหาในเรื่องของสายแพรนะครับเราต้องทำให้ได้เหมือนเดิมทีนี้ครับเราก็จะเห็นตัวที่ดูดน้ำหมึกนะครับตรงหัวมันเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน4จุดนะครับก็คือ4สีนะครับกรณีที่เป็นหมึกแท้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับเวลาเราแกะนะครับสกรูมันจะมีด้วยกัน3ตัวครับตัวแรกเราสิ่งที่เราเห็นก็คือจะเห็นสกรูด้านนอกนะครับเสร็จแล้วเราดึงไอ้ตัวฝาสีขาวนี้ออกนะครับในการดึงมันจะมีที่กดอยู่2ด้านนะครับพอเรากดเสร็จเรายกออกได้เลยครับ พอเรายกออกมาได้เสร็จเราจะเห็นตัวสกรูที่ซ่อนอยู่ข้างในอีก2ตัวนะครับแล้วทำการ หมุนออกมานะครับแล้วยกออกนะครับเวลายกนะครับให้ระวังสายแพร นะครับเพราะว่าสายแพรตัวนี้ก็คือเป็นชุดคำสั่งในเรื่องของการสั่งหมึกพิมพ์ นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับเวลาเราล้างหัวหมึก นะครับหรือหัวเครื่องพิมพ์เนี่ยป้องกันน้ำเข้านะครับถ้าเกิดกรณีที่เราล้างแล้วมีน้ำเข้าก็ให้ไปตากแดดให้แห้ง นะครับเพราะว่า จะกันในเรื่องของ ตัวเซ็นเซอร์นะครับไม่งั้นเครื่องมันจะไหม้นะครับ ตอนนี้ผมแกะน็อตออกมา3ตัวเสร็จนะครับเราค่อยๆยกนะครับถ้ากลัวมือดำนะครับก็ให้ใช้กระดาษเช็ดชู่หรือใช้ถุงมือนะครับค่อยๆยกออกมาครับ นะครับตอนนี้ผมจะทำการยกออกมานะครับก็คือในเรื่องของสายแพรต้องระวังนะครับ จากนั้นนะครับทำการถอดสายแพรออกนะครับ ทีนี้เราก็จะได้หัวหมึกนะครับที่เราจะเอาทำการไปล้าง นะครับในการล้างผมจะใช้ สลิง เข็มฉีดยานะครับโดยมีการปรับแต่งนิดนึงก็คือใช้ท่อนะครับท่อเล็กๆนะครับ เสียบเข้าไปที่บริเวณหัวนะครับ ค่อยๆไล่จากหัวหมึกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับกดลงไปครับแล้วก็ทำการฉีดออกครับโดยการที่ผมไปดูดน้ำมาก่อนนะครับตอนแรกนะครับมันก็อาจจะมีสีติดมาด้วยนะครับค่อยๆฉีดนะครับเส้นนะครับเราสังเกตดูว่าถ้าเส้นนะครับจากซ้ายไปขวาเนี่ยมันฉีดน้ำออกมาได้หมดนะครับแล้วก็ไม่มีสีอะไรติดมาแล้วเราค่อยหยุดจากนั้นนะครับเราก็ไปทำทีละสีนะครับก็คือสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินครับค่อยๆไล่ไปแบบนี้ครับค่อยๆฉีดนะครับสีออกให้หมด ทุกหัวนะครับทำไปเรื่อยๆครับพอเราฉีดนะครับในเรื่องของน้ำเนี่ยเข้าไปนะครับพอมันแห้งหรือไม่มีสีอะไรแล้วนะครับเราค่อยทำการฉีดลมนะครับโดยการใช้สลิงตัวเก่านี้แหละค่อยๆดันนะครับน้ำที่ค้างอยู่ในหัวหมึกนะครับ จนกว่ามันจะ หยด ไม่มีน้ำเปล่านะครับหยดลงมานะครับ เสร็จแล้วพอเราทำอะไรขั้นตอนนี้เสร็จนะครับเราก็ไป ผึ่งลมให้แห้งนะครับหรือถ้าใครมีตัวที่เป็นตัวเป่าลม นะครับเราก็ทำการเป่าลมนะครับค่อยๆเป่าแล้วก็รอสักพักหนึ่งผมใช้การฉีดเนี่ยแล้วก็ไปผึ่งลมเนี่ยอยู่ประมาณสัก1ชั่วโมง นะครับก็คือกันในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับกลัวมันช็อตนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะไหม้นะครับ ข้อนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าตรงช่องเสียบสายแพรนี่สำคัญนะครับ นะครับหลังจากที่ผมทำขั้นตอนนี้เสร็จนะครับก็คือเราจะไปเคลียร์ในเรื่องของตัวที่ดูดหมึกไปทิ้งนะครับมันจะอยู่ตรงด้านล่างของตัวซับหมึกนะครับก็คือเราใช้กระดาษเช็ดชู่นะครับซับน้ำหมึกนะครับจนกว่าสีมันไม่ติดตรงกระดาษเช็ดชู่ นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีฝุ่นเยอะนะครับค่อยๆซับไปเรื่อยนะครับ ซับจนกว่ามันจะแห้งนะครับเพราะว่าฝุ่นเนี่ยเวลามันดูดจากหัวน้ำหมึกลงไปนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะไหลผ่านไปตัวแท้งนะครับที่เก็บน้ำหมึก ที่เราเคลียร์ซับหมึกนะครับ ในเรื่องของหมึกนะครับที่เราหัวหมึกเราแห้งเสร็จเราก็ทำการประกอบครับก็คือเราเก็บสายแพรก่อนนะครับให้เข้าตามจุดเดิมของมันนะครับแล้วก็เช็คในเรื่องของฝุ่นนะครับ ถ้ามีไดโวนะครับเราก็ทำการเป่าฝุ่นออกไปนะครับผมก็จะทำการหมุนน็อตนะครับ2จุดนี้ก่อนแล้วตามด้วยไอ้ตัวที่เป็นตัวสีขาวนะครับที่เป็นตัวล็อกหัวหมึกของมัน นะครับ นะครับพอเราประกอบเรียบร้อยเสร็จนะครับเราก็ทำการประกอบฝานะครับก็คือตัวที่เป็นสแกนเนอร์ นะครับตัวด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นฝา นะครับเราก็ดึงออกไปก่อนก็ได้แล้วทำการเสียบสายแพร นะครับทั้ง3จุดนะครับก็ค่อยๆเช็คนะครับเพราะว่าสายแพรเนี่ยถ้าเราเสียบไม่ครบนะครับตัวสแกนเนอร์มันจะไม่ทำงานเครื่องพิมพ์มันก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับค่อยๆเสียบนะครับจากนั้นเราค่อยทำการหมุนสกรูนะครับทั้ง2จุดเข้าไป นะครับพอเราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราทำการสั่งพิมพ์ดูก่อนนะครับเช็คในเรื่องของมอเตอร์นะครับเวลาเราสั่งพิมพ์ตอนแรกสีมันจะไม่ออกนะครับเพราะว่าเราทำการเคลียร์ตลับหมึกนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีสีอะไร นะครับเวลาเราจะทำการพิมพ์ต่อไปเราทำการดูดซับหมึก นะครับทำการดูดน้ำหมึกเข้าไปที่ตัวเครื่องครับโดยใช้ตัวโปรแกรมของมันเองนะครับเพราะว่ามันจะมีการในเรื่องของการเคลียร์กระดาษนะครับหรือการตั้งค่าผมทำการดูดซับหมึกตัวนี้เข้าไปอยู่ที่ประมาณ 40-50 ครั้ง นะครับ ตอนนี้ก็คือมันขึ้นกระดาษเปล่านะครับขอเตือนอีกครั้งไม่ต้องตกใจนะครับก็คือผมเช็คในเรื่องของมอเตอร์นะครับแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ที่เราทำงานอยู่มันไม่มีการเสียหายนะครับเพราะว่าตลับหมึกเรามีการผ่านในเรื่องของตัวน้ำ นะครับ หมึกนะครับที่ผมบอกก่อนหน้านี้ก็คือเราไปที่การ ตั้งค่านะครับของตัวปรินเตอร์นะครับมันจะมีให้เรากดอยู่แล้วล่ะครับก็คือตัว ดูดน้ำหมึกนะครับก็คือเลือกตามผมเลยก็ได้นะครับ เราดูดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสีมันจะออกนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าสีที่เราเคลียร์ออกนะครับมันหายไปหมดแล้ว นะครับ ตัวนี้ถ้าของใครที่เรายังไม่กดนะครับก็กดได้นะครับแต่ว่าผมจะเลือกเมนูที่2นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำการกดไปแล้วนะครับถ้าไม่ครบ12 ชั่วโมงนะครับมันจะกดไม่ได้ นะครับตอนนี้ผมกดที่เมนูที่2ครับตัวน้ำหมึกนะครับมันก็จะดูดเข้ามาที่ตัว ตลับหมึกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กด next ไปแล้วก็ทำการสั่งพิมพ์กด next ไปสั่งพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสีนะครับในหัวเข็มมันจะเป็นสีปกติ นะครับเสร็จแล้วตัวเครื่องพิมพ์เราก็จะใช้งานได้นะครับ นะครับพอเราสั่งพิมพ์ครั้งสุดท้ายแล้วดูว่าตัว ที่เราดูดน้ำหมึกเข้าไปที่หัวตลับนะครับมันปริ้นกระดาษออกนะครับแล้วก็หยุดเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของการตั้งค่านะครับหรือการแก้ไข กระดาษนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตั้งค่าไอ้ตัวหัวหมึกนะครับที่มันตันนะครับหรือมันปริ้นไม่ออกเฉพาะบางสี นะครับมันก็แก้ไขประมาณนี้นะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ไม่มีในเรื่องของตัวน้ำยาล้างหัวหมึก นะครับไอตัวคีนเนี่ยก็ใช้น้ำเปล่านะครับก็ให้เป็นน้ำที่มีการกรองฝุ่นนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับเพราะว่ามันจะมีเศษฝุ่นเข้าไปติดตรงหัวนะครับให้ชัวร์นะครับก็ไปซื้อน้ำตามเซเว่นก็ได้ครับก็คือขวดละ10กว่าบาทนะครับมันก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับองค์กรไหนที่มีปัญหาแบบนี้นะครับผมเลยมาอัดคลิปให้ดูนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหานะครับก่อนที่เราจะส่งไปร้านเราทำแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการล้างหัวหมึกนะครับที่มันตันนะครับของ Epson L3150 นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจบขอบคุณครับ